สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ Snoqualmie นะครับผมเป็นอีกหนึ่งคาสิโนที่อยู่ทางตะวันออกขับรถมาประมาณ 30 นาทีนะครับ วันนี้เราจะ มาลองเล่นเกมใหม่ดูนะครับผมเป็นเกมชื่อว่า Money Link นะครับผม ตอนนี้ grand อยู่ที่ 10,000กับ792นะครับผม ตอนนี้เรามา ได้เงินฟรีอีกแล้วนะครับ เท่าไหร่เนี่ย150 US เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าเราจะได้ อย่างอื่นไหมนะครับผม ได้พิเศษเพิ่มไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย ก็10 ดอลลาร์นะครับ อันนี้คือเราเล่นที่ $1 ดีนานะครับผม แต่ว่าตบที่10 ดอลลาร์ โอ้ ตอนนี้เป็น200แล้วครับแต่กำไร50ผมตบอีกสัก5ทีเนาะ เผื่อได้โบนัสนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นบ้าง ขอสักหนึ่งโบนัสได้ไหมครับผม โอ้ต้องได้อันนี้6อันนะครับผมต้องได้เหรียญ6เหรียญ หรือไม่ก็ไข่มุก3อัน เดี๋ยวเราจะตบถึง100เหรียญถ้าไม่ได้โบนัสเราจะไปเล่นเก็บ100เหรียญไปเล่นเกมอื่นนะครับผม Come on bonus right here. Ooh, big win. How much with that? Wow. เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับตอนนี้ ว้าวตอนนี้ grand อยู่ที่10,700 mega 11,700ตอนนี้เราได้อะไรไม่รู้นะครับผม ที่10เหรียญ ได้คูณนะครับ ตัวคูณ โอ้200 225เห็นไหมครับทุกคนตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับจาก150เป็น366ตบไป ขอสักหนึ่งโบนัสนะโอ้ได้แล้วโบนัสครับมาแล้ว back to back สุดยอดครับ อ๋อ save me หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน save หน่อย save หน่อย ไม่ได้ครับ แต่ว่ามินิ100เหรียญเลยนะครับหนึ่งมินิคือ100เหรียญเลยนะครับผม เราได้มาหนึ่งมินิ นี่เห็นไหม สุดยอดครับ ว้าว เยี่ยมครับ back to back นะครับผม ว้าว เงินฟรี150ตอนนี้เป็น517แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นอีกประมาณ50เล่นอีกประมาณ50นะครับผม จนถึงประมาณ450ถ้าไม่ได้ แสดงว่าก็ไม่แจกแล้วนะครับ หรือว่าแจกอยู่แต่ว่าเราไม่มีวาสนา <laughs> Come on โอเคสองและสอง spin สุดท้ายนะครับ โอ้อีกอันนึงไม่ได้ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับผมตอนนี้กำไร 449 เหรียญนะครับผมโดยที่แบบไม่ได้ใช้เงินตัวเองเลยสักบาทนะครับผม โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวเราว่ากันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ทุกคนครับ เรามานั่งคิดไปคิดมาทำไมเราไม่เล่นให้ถึง 400เผื่อมัน minor เท่าไหร่250เผื่อเราจะได้ minor นะครับ ลองตกไปอีกสัก5ทีแล้วกันเนาะยังไงก็เงินฟรีนะครับผม โอ้ เกือบได้นะครับ Come on สองทีสุดท้าย ยังได้อีกสองนะครับ โอ้ ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นบ้างดีกว่าเนาะดีครับเอาเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาเล่นPiggy Bank นะครับผมตอนนี้ grand อยู่ที่14,900นะครับ major 1,100แล้วก็มินิ50เอ้ยมินิ10แล้วก็ minor อีก50เหรียญนะครับผม อันนี้ใส่เงินไป100 บาท100เหรียญ อันนี้ตกสูงสุดอยู่ที่5ดอลลาร์นะครับ สูงสุด5ดอลลาร์ เดี๋ยวเราจะเล่นดูว่าเราจะได้ไหมนะครับผม ต่ำสุด50เซนต์นะครับ เดี๋ยวเราเล่นที่5ดอลลาร์แล้วกันนะ ดูเราจะได้ โบนัสไหมนะครับผม เกือบได้ เกมนี้เป็นอีกเกมที่ยากมากนะครับผม แต่ว่าเราต้อง พยายามครับเราต้องสู้ โอ้ nice เท่าไหร่ครับเนี่ย เยอะเหมือนกันนะ ครับ50 เหรียญครับตอนนี้ได้เงินคืน มาแล้ว มีเงินเล่นต่อนะครับผม Come on พิกกี้น้องหมู หมูเด้งของเราครับ ขอสักโบนัสได้ไหมครับหมูเด้ง เราต้องได้ตัวหมูนี่6ตัวนะครับผม หรือไม่ก็ธนาคารสีม่วงเนี่ยครับ3อัน ขั้นต่ำ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอ้อย
Wow, big numbers.
โอ้โหเพื่อนได้ใส่ไป100ได้มา500เหรียญนะครับผมแป๊บเดียวเองเงินยังเหลืออีก97เหรียญนะครับ สุดยอด เรายังไม่ได้โบนัสเลยนะครับผม เรายังมีความหวังครับเพิ่งเริ่ม ต้น Come on ขอสักโบนัสก่อนนะ น้องหมูเราเงียบกิ๊บนะครับผม เดี๋ยวลองตบ2.50 บาทดูแล้วกันนะ2เหรียญ50 เซนต์นะครับ ก็อีกเสียน สงสัยเราจะได้ ใส่เพิ่มไปอีก4อัน3อัน Come on พี่เก๋ ตื่นหน่อยแล้วครับตื่นหน่อยตื่นหน่อย ขอโบนัสให้พ่อสัก1โบนัสได้ไหมครับ ตอนนี้เหลือ2.90 บาท ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองใส่อีก100ถ้าไม่ได้เราก็จะย้ายไปเล่นที่อื่นนะครับผม ตอนนี้เราลงทุนไป200นะครับผม โอเคเรากลับไปที่5เซนเหมือนเดิมนะครับ ดูว่าเราจะได้สักโบนัสไหมนะครับผม ก็ มาน้องหมูสุดที่รักน้องหมูเด้ง เด้งให้พ่อดูหน่อยแล้ว อีกสามอีกสามโอ้ วันนี้น้องหมูไม่เด้งเลยนะครับผม อีกอันนึง น้องหมูไม่เด้งเลยครับวันนี้ Come on น้องหมูเด้งให้พ่อหน่อยแล้ว ไม่ได้นะครับผมไม่แจกเลยสักโบนัสครับ ไม่แจกครับ Last spin สองสอง โอเคครับทุกคนพอละ200ไม่ได้สักโบนัสนะครับผมเป็นเกมที่ยากมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นบ้างนะครับผม โอเคครับทุกคน เราต้องไม่ยอมแพ้นะครับผมใส่ไปอีก100เพื่อพิชิตน้องหมูนะครับผม เราจะตบที่5เราจะตบที่5ดอลลาร์ดูว่าเราจะได้ไหมอีกอันเดียว โอ้ my god so close ยั่วมากเลยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนรอบข้างได้โบนัสกันหมดเลยครับ มีกิติพงศ์คนเดียวนะครับผมที่ไม่ได้โบนัสเลย ตอนนี้ ตู้ข้างๆตื่นเต้นมากเลยนะครับผม เราได้โบนัสที่2เหรียญ50เซนต์ Come on 3เกือบได้แล้วนะครับผม Oh my god so mean ใจร้ายมากนะครับ มาเอาเงินฉันคืนมา ใส่มันรู้นะครับเครื่องมันรู้ว่าเราได้มา400เมื่อกี้เงินฟรี ก็เลยกินเงินเราไปหมดเลย โอเค เราจะใส่ไปอีก100สุดท้ายนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ก็คือเงินที่เราได้มาเงินฟรีเมื่อกี้แหละครับผม จะให้เราสักโบนัสไหม โอ้เครื่องนี้ขี้เหนียวมากเลยนะครับ ตบแบบเร็วดูนะครับ ไม่ได้ผลครับไม่ work Come on Piggy Oh four more. Oh my god.
เฮ้ย ยั่วมากเลยนะครับผม ออกมายั่วอย่างเดียวครับ ว้าว ใจร้ายมากเลยนะครับผม ใส่ไป 400 ไม่แจกเลยสักโบนัสนะครับ สุดยอด โห 5อีกแล้ว มารอบนี้ ไม่ได้ครับ โอเค 2 สปินสุดท้าย ดูมันทำโอเคครับทุกคน วันนี้มาเล่นเกมฟรีนะครับผม ไม่ได้ไม่เสียครับผม เดี๋ยวเราค่อยว่ากันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ ทุกคนครับ เราใส่ไปอีก 400 เราจะไม่ยอมแพ้นะครับผม แต่ว่าเราจะไม่เสียบบัตร ดูว่าเราจะได้ไหม บางทีบัตรเห็นไหม first spin เลยนะครับผม ไม่ลองไม่ใส่บัตรได้เลยครับ first spin บางทีคาสิโนมันรู้ครับผมว่าเราอ่านการ์ดเราว่าเราชนะมาก่อน มันบางทีมันไม่ค่อยจ่าย นี่เป็นอีก trick หนึ่งนะครับผม บางครั้งต้องมัน trick เราเราต้อง trick มันบ้าง Come on, four more. ขออีกสี่ข้างบน ข้างล่าง โอ้อยากได้ขอตรงนี้กับตรงนั้นนะครับผม มีเวลาขอ oh my god Come on, last spin นะครับผมขอสักอันหนึ่งตรงไหนก็ได้ ไม่ได้ครับ เปิดตัวมาดีมากครับ สวยงาม จบไม่สวยนะครับ 100 200 200 หรือ 150 200 150 60 เหรียญ อ่อนมากเลยครับผม แจกทั้งหมด 100 บาท 100 เหรียญก็คือเหมือนไม่แจกเลยนะครับผม ใส่ไป 400 แจกเราแค่100เดียวกลับคืนมา อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเล่นถึง 400 อีกอันนึง Oh my god สามสาม อีกสามอันได้ไหม โอ้ my god สีทองนี่เงิน นี่เป็นตัวคูณนะครับ สามสปินนะครับผม หนึ่ง สองโอ้โหตัวคูณเห็นไหม ได้มา25เหรียญ รางวัลใหญ่แจกเลย สอง ไม่ได้ครับ โอ้ ได้มาสี่ โอเคครับทุกคน จบที่400เนาะเพราะว่าเมื่อกี้เรา ใส่ไปกะว่าจะลองให้ได้โบนัสแต่ว่าพอได้มาแล้วมันไม่แจกก็เลย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเกมเล่นกันดีกว่า ครับผมขอบคุณครับ